นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำขนมจีบต้มกันนะคะ อันนี้คือไส้นี่ค่ะหมูสับ วันนี้เราใช้หมูสับนะคะ กับไข่ไก่1ฟอง แครอทหั่นซอย ต้นหอมหั่นซอย ใส่แป้งไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ มีน้ำมันหอย1ช้อน ซีอิ๊วขาว1ช้อน ซอสฝาเขียว1ช้อน น้ำตาลครึ่งช้อน แล้วก็พริกไทยค่ะ มีกระเทียม พริกไทย รากผักชี แล้วก็ตำสามเกลอนะคะ เอาลงมาในนี้ มาหมักไว้นี่ค่ะ ทิ้งไว้สักประมาณ 30 นาที แล้วเดี๋ยวเราจะมาห่อกันค่ะ นี้เราจะมาทำน้ำจิ้มขนมจีบกันค่ะ ซีอิ๊วดำ1ช้อน ซีอิ๊วขาว2ช้อนค่ะ น้ำตาลทรายแดงหรือทรายขาว4ช้อนค่ะ น้ำส้ม1ช้อนก่อนค่ะ น้ำเปล่า4ช้อนค่ะ เกลือนิดหน่อยค่ะ พอ จากนั้นเราก็เคี่ยวไฟอ่อนได้เลยค่ะ ค่อยๆคนจนน้ำตาลทรายละลายนะคะ แล้วก็ชิมรสค่ะ ขาดเหลือเพิ่มเติมอะไรก็ เติมเพิ่มได้ค่ะ เคี่ยวให้มันเดือดแบบนี้นะคะ ทุกคนพอเดือดเสร็จนะเดี๋ยวเราก็ปิดไฟตั้งไว้ให้มันเย็น แล้วก็ถึงจะเอาพริกที่เราตำละเอียดมาใส่ไปนะคะ ขอชิมรสอีกนิดนึง อร่อยแบบที่ไม่เคยกินมาก่อน เราก็เอาเกี๊ยวที่เราจะใช้ห่อนะคะ เอามาตัดมุมทั้ง4ค่ะ แบบนี้ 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 ได้เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มห่อเกี๊ยวกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มห่อกัน สวยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ไม่เคยทำ นี่คือครั้งแรกค่ะ ใส่ไส้ประมาณนี้ ก็ประมาณไหนก็ไม่รู้เนาะ ลองก่อน แล้วเราก็ลองจีบมันสิ จีบติดไหมเนาะ เกือบแล้วค่ะ เกือบแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน จะได้เป็นแบบนี้ นี่ค่ะทุกคน หลังจากที่เราเฝ้าพยายามจีบนะคะ ก็จนสำเร็จ แต่ว่าก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่ แต่ว่าก็พอดูได้ ก็ เรียบร้อยห่อเกี๊ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ หม้อนึ่งไฟฟ้านี้แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองนึ่งดูเพราะว่าถ้าเราเอาไปต้มไส้ต้องแตกแน่เลยค่ะ เราจะทำแบบนี้เอาไปต้มแต่ก็ กลัวมันจะทะลักเอาไปนึ่งดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไว้มาคอยดูตอนที่มันสุกแล้วกันนะ ก่อนอื่นเราจะต้องเอาน้ำมันทาไปในบริเวณนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ติดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียงขนมจีบไว้ตรงนี้กันค่ะ เรียงไปเรื่อยๆจนเต็มแล้วเดี๋ยวไป นึ่งกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนเต็มพอดีเลย ไปนึ่งกันดีกว่าค่ะ ระหว่างรอมาทำน้ำจิ้มต่อค่ะ น้ำจิ้มเย็นแล้วเราก็จะเอาพริกที่เราตำไว้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะทุกคน ก็คนแบบนี้ค่ะ โอ้โห หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้ขนมจีบสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูค่ะ หลังจากที่เรานึ่งมาได้ประมาณสัก 15 หรือ 20 นาที ขนมจีบของเราก็สุกแล้ว นี่ไงคะ น่ากินมากเลย เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลย ปิดฝาก่อน ยกลงมาระวังร้อนด้วยนะ นี่ค่ะ เราจัดใส่จานแล้วนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มที่เราทำไว้ ตักใส่ถ้วยกันค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน ขนมจีบของเรา ทานคู่กับผักสดแล้วก็น้ำจิ้มสุดแซ่บที่เราทำเองนะคะ ง่ายมากเลยค่ะทุกคน ไว้วันหลังนะเพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปลองทานก่อน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราค่ะ